นี่ค่ะ ดูน้ำปลาร้ายี่ห้อเนี้ย สี่เหรียญเก้าสิบเก้าชนะ เนี่ยค่ะ ยี่ห้อเดียวกัน เลย ต่อไป อันนี้ อันนี้ หน่อไม้ ซุปหน่อไม้ก็ยังมีอยู่ ที่จะซื้อนะคะ ก็คือ มาไหม ไม่มี ไม่น่าล่ะวันนั้นน่ะ เขาถึงไม่เอามาลง มันกลายเป็นนี่แล้วค่ะ เป็นคนอ นี่ อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ Seasoning ก็ต้องใช้นี่แล้ว ที่เคยซื้อน่ะ ของอะไรนะ เดี๋ยวก่อนลืม ขายดีแล้วอร่อย แล้วทำไมไม่เอามาขาย มียี่ห้อนี้ขวดเล็กด้วย วันนั้นซื้อน้ำปลาร้าฟิลิปปินส์ไปยังไม่ได้ชิม โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ เขาลืมละค่ะที่ซื้อครั้งก่อนอะ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อแม็กกี้ ไม่มีจริงๆ ไม่มี แปลกมากแสดงว่ามันขาดตลาด อย่างเช่น อย่างเช่น อะไรนะ อืม แกง แกงไตปลาที่มันเป็นขวดแบบ แบบเนี้ยค่ะ แบบหน่อไม้เนี่ย เขาก็ไม่เอามาขาย
Hey.
ไหนเขาก็ไม่เอามาขาย ทั้งทั้งที่น้ำปลาร้าก็มีอะไรก็มี แต่แกงไตปลาเขาไม่เอามาขาย สองเหรียญเก้าสิบเก้า น้ำตาปลาหมึกปลาหมึกสองเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ อันนี้กะปิ กะปิเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญห้าสิบ ยังเท่าเดิม ยังราคาเท่าเดิมค่ะ ไหนอีก นี่น้ำปลาร้าพันท้ายนรสิงห์ขวดละ เลขอะไรไม่รู้ ยังมีอยู่ ไม่ไม่ซื้อไปยังมีอยู่ค่ะ ต่อไปก็จะไปหยิบ จะไปหยิบข้าวต้ม เขาเป็นไส้เผือก ข้าวหลาม นะคะ อันนี้มันเป็นปลาดุกค่ะ นี่ปลาดุก ใช่ด้วยปลาดุก แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ไม่ได้จดราคา จะลองซื้อข้าวหลาม ลองดูสิ ว่าจะอร่อยไหม ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด เป็นคนที่ชอบกินผัดเผ็ดปลาดุก น่าซื้อไปผัดนะ ไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่า ไม่ได้ทำนานแล้ว ตอนอยู่เมืองไทยก็ซื้อกินผัดเผ็ดปลาดุก เอ๊ะข้าวต้มมัดอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ นี่มันจะมีข้าวต้มมัดที่เป็นแบบเผือก นี่ค่ะ นี่ ไส้เผือกนะคะ มันเค็มแต่ก็จะซื้อขนมตาล ไม่รู้ว่าอร่อยไหมไม่เสี่ยงดีกว่าขนมตาลแสดงว่าอันนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกใช่ไหมเนี่ยค่ะ เนี่ย ใช่แน่เลยอ่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ค่ะ อันนี้ใบย่านาง เป็นใบย่านางแช่แข็ง เออย่านางมาในรูปแช่แข็งด้วยเหรอเนี่ย สองเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ แสดงว่าที่เขาใส่ในสาคูเปียกเป็นมะพร้าวทึนทึกต้องเป็นอันนี้แน่ ยังไม่ได้ทำขนม ยังไม่ซื้อไปค่ะ นี่เป็นข่าหั่น ส่วนนั้นเป็นข่าที่ยังไม่ได้หั่น ไหนลองนุ้ยอันนี้ขนมเทียนหรือเปล่าเนี่ย นี่อะไร ใช่ด้วยจะซื้อขนมเทียนไป นี่ค่ะ ต้องดูก่อน ไส้ ไส้เค็มหรือเปล่านะเนี่ย ไม่ได้เขียนบอกนะน่าจะเป็นไส้เค็ม หกเหรียญ หกเหรียญยี่สิบเก้าค่ะ จะซื้อไป รู้สึกมีแบบเดียวค่ะเอ้ยได้กินขนมเทียนแล้ว ค่ะ มันมีอะไรอีกไหมทางด้านนู้น มีนี่ด้วยนะไหนดูที่นี่อะไร อันนี้อะไรเนี่ยค่ะ ไหนดูสิ อ๋อ อ๋อ มันมีเป็นมะพร้าวแบบนี้ด้วย อูดีจังเลยค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อน ถุงละสิบเอ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ อ๋อ มีเนื้อมะพร้าวอ่อน นี่เป็นขมิ้น ไหนดูข้าวต้มนี้สิ อันนั้นสีม่วงเป็น อ๋อ อันนี้เป็นไส้กล้วยค่ะ ลอง ลองสองไส้ ทั้งไส้กล้วยแล้วก็ไส้เผือก อันนี้ล่ะอะไร อันนี้ล่ะ ลูกเหนียง อันนี้ลูกเหนียง เนี่ย อันนี้ ไม่แน่ใจค่ะ ลูกอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ค่ะ มีทุเรียนนะคะ นี่ ทุเรียนอันนี้ สิบเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เคยซื้อแล้วมันขมนะ ซื้อครั้งแรกมันก็อร่อยอยู่ พอซื้อครั้งต่อมามันขม ก็เลยไม่ซื้อ ต่อไปจะไปหยิบ ลืมแล้วจะไปหยิบอะไรนะ วุ้นเส้น เดี๋ยวค่อยมาหยิบ ที่มันเป็นแพ็คๆแบบเนี้ยมันหยิบใช้ง่าย จะไปหยิบ อืม นึกไม่ออก แต่เดินไปถูกค่ะ อยู่ไหนล่ะ อ้าว น่าจะอันนี้ค่ะ เส้น น่าจะอันนี้แหละค่ะ นี่ ห่อเล็กนะคะ ห่อละเจ็ดสิบเซน น่าจะอันนี้ อันนี้มากกว่า อันไหน อันนี้มากกว่า นี่ ห่อละเจ็ดสิบเซน นี่ค่ะ แล้วก็ วันนั้นน่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแม็กกี้อยู่ตรงนี้นะ แต่มัน โอ้ย เพลงนี้ก่อนค่ะ มันเป็น มันเป็นเสียงเพลงนี้ก่อนค่ะ โอ้ เสียงเพลง สตอก็มี ปลาสลิดก็มี แต่อยู่ในตู้ทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวจะไปหยิบตรงนู้น เพราะว่า มันมีเสียงเพลงหนี มีเสียงเพลงก่อน ก็ได้ข้าวต้มมัดสองแบบ คือเผือกและมะพร้าวและกล้วย แล้วก็ แล้วก็ ข้าวหลามสองกระบอก พาจะพาไปดู จะพาไปดู ราคาข้าว ข้าวสารข้าวเหนียว นี่นะคะ ข้าวเหนียว อ้าว อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ อันนี้อะ ข้าว อ้าว วันนั้นยังมีนะข้าวเหนียว นี่ไงคะ ข้าวเหนียวสันป่าตองนี่ ยี่สิบห้าพาว ข้าวเหนียวสันป่าตอง Excuse me, how much sticky rice?
Twenty-six, I think.
Twenty-six.
I think twenty-six. I talking to the lady. I talking to the lady.
Twenty-six, thank you. โอ้ถ้ายี่สิบหกถูกนะเนี่ย ไหนดูซิน้ำหนักเท่าไหร่โอ้ยี่สิบห้าพาวโอ้ยถ้ายี่สิบห้าซื้อร้านนี้ค่ะ เพราะว่าที่ไชน่าทาวน์ขายสามสิบงั้นซื้อร้านนี้ค่ะ โอ้ย เสียงเพลงอีกแล้ว Twenty two, thank you. โหยิ่งถูกไปใหญ่ เดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวมาซื้อค่ะ วันนั้นซื้อข้าวเกรียบไป อร่อยดีโอ้ย เสียงเพลง นี้เสียงเพลงก่อนนะคะ นี้เสียงเพลง ถ้าอย่างนั้นปิดไลฟ์ก่อนนะคะ โอ้ครกใบใหญ่ ขอบคุณมาก ๆ ที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากค่ะ ดูหวดสิ หวด หวดเท่าไหร่ หวดสี่เหรียญเก้าสิบเก้า นี่นะคะ สี่เหรียญเก้าสิบเก้า อุ้ย โห อย่างเงี้ย เอาข้าวสารใส่ลงไปหกหมด Product of Thailand ดูดิ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ นะคะ มีหม้อนึ่งด้วยนู่น หม้อนึ่ง สิบสามเหรียญ ขอบคุณมาก ๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ